ครับเรามองไปจุดปล่อยเรือทั้งสองลำเข้า
เทียบ
ทุ่นแล้ว
ร่องน้ำแดงแส
แดง
เหลืองแสง
เหลืองแสง
พิจิตรโฆษณา
ครับผม
พิจิตรนาวา9ร้านโฆษณาครับ
เอาให้ครบเอาให้ครบเดี๋ยวโค้ชลินโกด
ใช่
เอาละจากจังหวัดสุโขทัย
ครับเหลือดีของโค้ชลินครับ
ครับ
ดังที่ว่าเล่นไฟลอยกระทง
โอ้โห
ดำรงพุทธศาสนา
โอ้โห
งามตาผ้าตีนจก
ครับผม
สังคโลกทองโบราณสกการะแม่ย่าพ่อขุน ลุ่งอรุณแห่งความสุขครับพี่น้อง
ฝีพาย
สุโขทัยครับ
ครับผมฝีพายก็ไม่ธรรมดาครับสิงห์เหนือเสืออีสานและยมพบาลใต้
เอาละครับ มาพายในนามเรืองแสงครับพี่ชัยนรงค์จอมสังครับ
แสงครับของเสียเหลืองครับ ครับหรือว่าอีกคนนึงก็เสียเหลืองครับ
ครับแต่เรืองนี่แหละครับผม
ครับ
ดูแลเรืออย่างดีครับเป็นเรือลำเดียวในประเทศไทยที่ใช้สีมากที่สุด
ผม กองเลิศครับ ผมอยากได้เสื้อของสีเรืองแสงจะทำยังไงดี
โอ้ติดต่อพี่เรืองเลยครับ
โอ้
สีเรืองจ๋าเป็นที่
เอา
โอ้
ระลึกไอ้คนอีสาน
แก
ครับ
หน่อย
เอา
ติดต่อเจ๊หน่อยเฮียวุฒิเลยครับ
ครับ
ติดต่อไปครับเพราะตอนนี้เสื้อเหลือทุกคนใครก็อยากมีครับ
ครับ
ออก
แต่ยกเว้นผมโอ้โอ้
ออกออกออกมาแล้ว
มาแล้วจ้าเทพธิดาไข่มุกดินแดนเหนือสุดจะแห่งสยามของประเทศไทยอำเภอเชียเฮียของว่ายังไงในนามของธิดาไข่มุกว่ายังไงธิดาเทพธิดาไข่มุกล่องน้ำสีน้ำเงินฝั่งอันนี้ตีบดตีเบียดตีเสียตีสีตีขยี้ของเตียเหลืองในนามเหลืองแสงเหลืองแสงเอาแล้วว่าไทยอยู่นี้ต่างคนต่างฟัดมาแบบนี้เหลืองแสงบอกว่าจะหนีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่
เอาละครับตอนนี้เหลืองแสงอย่างที่ผมบอกครับสิงห์เหนือเสืออีสานโยมพบาลใต้ไอชุดหน้า 4-5 ใบนั้นคนใต้กับทั้งหมดครับมีไอ้เบิร์ดคนมีไอ้ยอดคนเอาละเว้ยเอาละเว้ยมึงเปิดได้ดีนะเว้ยมึงเปิดได้ดีนะเว้ยเหลืองแสงถ้าเปิดไม่ดีเปิดไม่ดีมีโอกาสหงายท้องมีโอกาสหงายท้องไอ้หมวกสีชมพูเปิดได้ดีตอนนี้ไล่ตามกันมาเหลือไล่ตามกันมาไม่แน่แล้วกันไม่แน่ก็ธิดาไข่มุกธิดาไข่มุกไม่ยอมใจธิดาไข่มุกไล่อัดมาแล้วจ้า
ออก เราไว้เทพธิดาไข่มุกไล่กัดไล่บี้ไล่ขยิบแล้วเรืองแสงจะหนีออกเราเรืองแสงร่องน้ำแดงจะหนีออกเราเทพธิดาไข่มุกเทพธิดาไข่มุกไล่บี้จะมาไล่บี้มาไล่บี้จะมาเรืองแสงเริ่มฉีกตัวหนีแล้ว
ลักษณะนี้ครับต้องค่อยๆพายแล้วครับเรืองแสงเพราะว่าเทดาไข่มุกนะนี่หนูตัวอวชนตัวน้อยๆน้องไข่มุกอยู่หัวครับไม่อาจจะต้านความแข็งแกร่งของทีมงานเรืองแสงครับพิจิตรโคก้าวร้านโฆษณาค่อยๆดึงยาวสาวกระชากแล้วก็ลอยหน้าลอยตาปล่อยให้เรือไหลเข้า
ลอยตา เวน
ใช่
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินด้วยเรือร่องน้ำแดงครับเรืองแสงพิจิตรนาวา9ล้านโฆษณาเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
เที่ยวต่อไปนะครับไปนี้เป็นเรือ 30
ออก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 มาแล้ว
จะเที่ยวนี้เรือจากแสงเหนือสุดแหวนสยามในนามของเทพธิดาไข่มุกกับเรืองแสงพิจิตรนาวาเก้าล้านโฆษณาว่ายังไงทำได้ไม่นอนน้องศักดิ์เดินมาส่งเอกสารบอกว่าเหลือเที่ยวนี้จะไปขอหรือว่าไปขอเอานะว่าธิดาไข่มุกธิดาไข่มุกตีหมดตีเบียดทีใหญ่น้องมุกมันอยู่หัวน้องมุกมันอยู่หัวจับมาจับบึ้นจับบึ้นน้องมุกจะตามทันหรือไม่ทัน
ไม่รู้ว่ายังไงครับเพราะเชียร์เรื่องแสนภาคแล้วก็พูดแต่เรื่องแสนนี่ดาไข่มุกผมแทบจะไม่ได้พูดต้องภาคกันเนี่ยไข่มุกครับไอเด็กตัวน้อยๆด้านหน้าหัวเรือครับที่นำพายอยู่น้องไข่มุกครับน้องไข่มุกตัวจริงเสียงจริงครับลงเรือลำนี้ลงเรือลำนี้ต่อไปในอนาคตไม่แน่ครับพอเก่งขึ้นมาใครก็เรียกหาเอาละเว้ยเอาละเว้ยน้องไข่มุกน้องไข่มุกก็เปิดเต็มที่น้องไข่มุกเปิดเต็มที่ขณะเดียวกันขณะเดียวกันเรืองแสงเรืองแสงบอกแล้วครับว่าสิงห์เหนือเสืออีสานโยมบาใต้มาแล้วครับในลำของเรืองแสงอัดขึ้นมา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 ยังนำอยู่เรืองแสงยังนำอยู่ตอนนี้บอกก็จะยังนำอยู่จ้า
ถือที่ว่าถ้าพายสไตล์นี้เรืองแสงครับเรืองแสงพิจิตรนาวาเก้า ร้านโฆษณาบอกว่าสบายใจแน่นอนครับพอไปพายประคับประคองธิดาไข่มุกจากเชียงแสนเชียงรายเชียงแสนเชียงรายก็บอกว่าสู้ตายสู้ตายสู้ตายแล้วก็ปล่อยให้เรืองแสงค่อยๆไหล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 
เข้าเส้นชัย ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการยกธงสีน้ำเงินนะครับ ให้กับเรืองแสงพิจิตรนาวา9ล้านโฆษณาเป็นฝ่ายชนะ
ครับก็เป็นอันว่าเที่ยวที่ 29 ครับ 30 ใบพายขอรอบรองชนะเลิศร่องน้ำแดงจะเป็นท้าวขุนศรีขุนพัน ร่องน้ำน้ำเงินจะเป็นเทพธิดาไข่มุกครับ ครับคู่ต่อไป ครับมาดูเที่ยวที่ 39 นะครับ30 ใบพายขอรอบรองชนะเลิศเที่ยวแรก ร่องน้ำแดงจะเป็นท้าวขุนศรีขุนพัน ร่องน้ำน้ำเงินเทพธิดาไข่มุกครับ พร้อมแล้วนำเรือเข้าเทียบทุ่นเลยครับ ครับเราจะต่อด้วยวอวังหินครับ กับเทพธนากร สาวสวยพัทยา และประเภทกอครับ เจ้าแม่ทองคำเทพชโรธรจะอยู่ร่องน้ำแดง เรืองแสงพิจิตรนาวาเก้าร้านโฆษณาจะอยู่ในร่องน้ำน้ำเงิน
ธิดาจันเจ้ากับลุงสุริยาใช่ไหมครับ
ครับธิดาจันเจ้าไทยน้ำทิพย์ครับร่องน้ำแดงรุ่งสุริยาร่องน้ำน้ำเงินครับ หลังจากนั้นจะพลิกไปหน้าต่อไปครับ
ไม่ใช่พลิกท่าใหม่นะ
ครับเที่ยวนี้
ท่าต่อไป
ก็จะเป็นเรือ30ใบพายใช่ไหมครับ เท้าคุณศรีคุณพันนะครับ
เรือยาวครับนะเรือยาว
ครับเรือทั้งสองลำเข้าเทียบทุ่นแล้ว
ประเภทก2เที่ยวแรก
รอบรองชนะเลิศเทพธิดาไข่มุกจากอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
เหนือสุดในสยามครับ
พบกับจังหวัดอุบลราชธานีตำบลคำน้ำแซ่บอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ดูสิว่าเท้าขุนศรีขุนพันรอบรองชนะเลิศเที่ยวแรกชนะ2ใน3ชิงชนะเลิศแพ้ชิงที่3ที่4ประเภทก2หรือว่าประเภทขอ ววังหินกับสาวสวยพัฒนียาขึ้นไปด้วยนะครับ เจ้าแม่ทองคำกับเรืองแสงธิดาจันเจ้ากับลุงสุริยาขึ้นไปด้วย
ครับและเรือยาวกลาง40 พายเที่ยวกับสายน้ำ พรพระประทังจินดามณีเสน่ห์อัมพรสาวบัวแก้วกาบคำ อภิมาวังเวียงสิงห์ปทุมเจ้าแม่ประดูเงินสิงห์ลังสิตครับขับขึ้นไปเลยครับเรือยาวกลางครับ ครับนำฝีพายลงเรือนำเรือขึ้นสู่จุดปล่อยครับยาวกลาง
ช่วงนี้เป็นเที่ยวแรกของเรือ30ใบพายรอบรองชนะเลิศครับพี่น้อง ก็ เป็นที่น่ายินดีนะครับพี่น้องที่มาชมการแข่งขันนั้นเต็มสนาม นะครับตอนนี้สนามลิงไซหรือว่าสนามที่นั่งเต็มแล้วนะครับ พี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านก็ยังมายังมีที่ว่างพอยืนดูได้นะครับยังยืนดูได้ นะครับแต่อัศจรรย์นั้นเต็มหมดแล้วนะครับ นี่นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง นะครับ และก็ทีมงานของท่านนะครับที่จัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานประจำปี 2567 นะครับ ก็มีท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีท่านรองลุสลักษ์ทูปกระจ่าง ท่านรองพัชชิสาพชิระธาลีรัตน์นะครับแล้วก็ท่านรองนพพรขาวขำ ก็
ออกออกออกมาแล้ว
มาแล้วจะเที่ยวนี้เรือจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ร่องน้ำสีแดงเป็นรอบรองชนะเลิศมันมีความหมายชนะชิงชนะเลิศแพ้ชิงที่3ที่4เท้าเอาขุนศรีเท้าขุนศรีขุนพันจะขำน้ำแต้มจะทำอะไรเทธิดาไข่มุกหรือไม่ในเมื่อเทธิดาไข่มุกอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินวันนี้เที่ยวนี้ไอ้น้องมุกไม่ได้ลงเอาแล้วว่าต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบี้จูจีคู่กีมาแบบนี้ดูที่ว่าธิดาไข่มุกจะทำได้หรือไม่ได้
เข้
เปิดไปพายประจันบานกันอย่างนี้ก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าสู้จริงๆสู้จริงๆถึงแม้จะไปกอสองถึงแม้จะไปกอสองแต่ก็ใส่กันเต็มที่ใส่กันเต็มที่ให้สมศักดิ์ศรีฝีพายเรือยาวถือว่าเป็นกีฬาที่สนุกที่สุดในประเทศไทยกีฬาเรือยาวมีที่ไหนสนุกที่นั่นเอาละเว้ยเอาละวะเฮโรแล้วก็ธิดาไข่มุกธิดาไข่มุกอัดกันมาธิดาไข่มุกอัดกันมาไหนนะคุณศรีคุณพันธ์คุณศรีคุณพันธ์คุณศรีคุณพันธ์ไล่ตามอยู่คุณศรีคุณพันธ์ไล่ตามอยู่ธิดาไข่มุกหนีแล้วเว้
เอาเฮ้ยธิดาไข่มุกล่องน้ำน้ำมันหนีออกหรือไม่ออกคุณสิงห์พันธ์เอาคุณสิงห์พันธ์ไล่บี้มาคุณสิงห์พันธ์ไล่บี้มาเกือบทันแล้วคุณสิงห์พันธ์จากบนราชธานีธิดาไข่มุกเริ่มหนีแล้
ย
หนีแล้วครับเริ่มจะหนีเรือจากเชียงแสนเชียงรายในนามธิดาไข่มุกเริ่มจะพายอะไรแต่ในทางคุณศรีคุณพันธ์คุณศรีคุณพันธ์จี้กันมาคุณศรีคุณพันธ์จี้กันมาแต่ธิดาบอกว่าไปแล้วเว้ยธิดาจะไปแล้วแต่ที่อยู่ธิดาดีคุณศรีจี้คุณศรีจี้ธิดาดีธิดาดีเข้า
ว
เส้นชัย
The winner is เทพธิดาไข่มุก from Blue Zone. 这轮的获胜者是เทพธิดาไข่มุก
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับเทพธิดาไข่มุกไปเลยชนะเทพธิดาไข่มุกไปเลยชนะครับ
เจนกเอาอะไรมาส่งก็อร่อยนะครับนะ
มาจับฉลากสายน้ำกับ สอเรืองเนตรศรีอยุธยาไลออนปาร์ค นะครับ
ครับหมดรอดขออนุญาตชี้แจงครับการชิงที่3ประเภทขอทุกประเภทการชิงชนะเลิศประเภทขอทุกประเภทเราแข่งเที่ยวเดียวครับ รับทราบนะครับใส่เราจะใส่ตามโปรแกรมเลยนะครับเราจะพายเที่ยวเดียวเพราะว่าเวลาไม่ทันแล้วครับ
ครับผมฉะนั้นท่านออก มาแล้วจ้า
มาแล้วจะเที่ยวกับสายน้ำดูที่ว่าเท้าขุนศรีขุนพันธ์จะทำให้มีน้ำสามได้เพราะว่าเหลือคู่อื่นก็มีน้ำสามกันหมดเอาละเทพธิดาไข่มุกพยายามจะหนีไปเอาละน้องเที่ยวถึงตาเอี้ยวตัวซ้ายเอี้ยวตัวขวาประคองเรือให้มันตรงแล้วก็เปิดแล้วไว้น้องเที่ยวนั้นเปิดเทพธิดาไข่มุกจากจังหวัดเชียงรายจะทำอะไรเท้าขุนศรีขุนพันธ์บ้านคำน้ำแดงจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีได้หรือไม่ได้
เขาบอกว่าช่วงบ่ายๆอย่างนี้เริ่มศึกซ้อมกันแล้วครับพอฝ่าฝีพายเรือยาวช่วงบ่ายจะว่างช่วงบ่ายจะว่างจะลงซ้อมเรือกันเพราะฉะนั้นน่ากลัวทุกเที่ยวครับน่ากลัวทุกเที่ยวโดยเฉพาะน้ำสามน่ากลัวทุกเที่ยวเอาครับธิดาไข่มุกเทพธิดาไข่มุกอัดกันมาเทพธิดาไข่มุกอัดกันมาดูแล้วเทพธิดาไข่มุกเริ่มใจว่าไล่กันมาไล่ใครจะอยู่ใครจะไปในเมื่อเทพธิดาไข่มุกยังนำอยู่หนึ่งเดียวคนคุณศรีคุณพันธ์คุณศรีคุณพันธ์คุณศรีคุณพันธ์ไล่ตามหน่อยไล่ตามหน่อยไล่ตามหน่อยติดเชื้อทั้งสนามเลยเว้ย
ว่าแล้ว100 เมตรสุดท้ายเอาแล้วดูที่ว่าแต่น่าจะสามเที่ยวอีกแล้วเพราะคู่นี้ดับดูที่ว่าคุณศรีคุณพันธ์คุณศรีคุณพันธ์ได้ท่าได้ทีจะฉีกหนีจะฉีกหนีแต่ว่าธิดาไข่มุกเทพธิดาไข่มุกก็บอกว่าไม่ไหวจะแล้วปล่อยให้เท้าคุณศรีคุณพันธ์เข้า
เอา
เส้นชัย
The winner is ท้าวขุนศรีขุนพันธ์คำแก้วสุริยา from Blue Zone 这轮的获胜者是ท้าวศรีขุนพันธ์คำแก้วสุริยา
ครับกรรมการตัดสินเท้าขุนศรีขุนพันธ์ครับล่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะครับครับผู้จัดการเรือจับฉลากสายน้ำ
ครับ ครับ เทพธิดาไข่มุกจากจังหวัดเชียงรายนะครับอยู่ร่องน้ำสีแดง ท้าวขุนศรีขุนพันธ์จากคำน้ำแซ่บอุบลราชธานีสีน้ำเงินครับพี่น้อง ถูกไหม ถูกเรือเข้าถูกนะ ตอนนี้เรือทั้งสองลำเข้าเทียบทุ่นแล้ว ดูที่ว่าเรือจากเมืองเหนือ เจอกับเรือเมืองอีสาน เทพธิดาไข่มุก จากอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ท้าวขุนศรีขุนพันธ์จากบ้านคำน้ำแซ่บ
ครับ
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี เรือลุ่มแม่น้ำโขงกับลุ่มแม่น้ำมูลครับพี่น้อง
ครับ
มาเจอกันแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าสวนเทพปทุม อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีประจำปี 2567 เป็นเรือน้ำสามครับ
เที่ยวที่สามเที่ยวนี้
เอาละ
บ่ยอมแล้วครับ นะ
ค่อยบ่ยอมค่อยบ่ยอม
บ่ยอม ครับ ขุนศรีขุนพันธ์เว้าได้คำเดียวข่อยบ่ยอมบ่ยอม
พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี โดยเฉพาะเทศบาลคำน้ำแซ่บ เปิดโทรศัพท์เปิดโทรทัศน์กันทั้งเทศบาลเลยนะครับ
บอก อีสานเนี่ยท้าวคุณศรีคุณพันธ์บอกบ่ยอมบ่ยอม
ครับขออนุญาตครับเรือใบม้าขึ้นไปตรวจสอบคุณสมบัติเลยนะครับเจนกกระท้อนซิ่งนะครับกับสอเรืองเนตรขึ้นไปตรวจคุณสมบัติคอยเลยครับเราจะพายไปเที่ยวสุดท้ายนะครับ
นะ ใช่ ครับ
ครับไปตรวจคุณสมบัติเลยครับ
ก็จะต่อจากเจ้าแม่ทองคำกับเรืองแสงครับ
ใช่นะครับฉะนั้นวอวังหินกับสาวสวยพัฒนียาขึ้นไปด้วย นะครับวอวังหินกับสาวสวยพัฒนียาเทศธนากรขึ้นไปด้วยครับ ลงใบแล้วครับพี่น้อง ดูซิว่าเที่ยวนี้ ท้าวขุนศรีขุนพันธ์หรือว่าเทพธิดาไข่มุกครับพี่น้อง นิ่งแล้วครับ เอาละเอาใบพายขึ้นเอง
ครับพร้อมนะครับ
นะครับพร้อมแล้วปล่อยเลยนะครับพี่น้อง เทพธิดาไข่มุกกับท้าวขุนศรีขุนพันธ์ เป็นเรือน้ำสามครับ ตอนนี้วังหินกับสาวสวยพัฒนียาน่าจะขึ้นไปแล้วเนาะ ขึ้นไปรออยู่แล้วขอบคุณมากครับทั้งสองทีมครับ แล้วก็เจ้าแม่ทองคำเทพชโลธรกับเรืองแสง พิจิตรนาวา9ล้านโฆษณาขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะอะไรเอ่ยมีคลื่นไหม คลื่น ก็ไม่มีนะ โอเค
มีแต่น้อย มีแต่น้อย
เพราะว่าเขายังไม่ลงพายอ่ะ
ครับผมใจเย็น
ไม่แน่ใจว่าเขามีปัญหาอะไรเอ่ย
ทำเป็นอยู่พัทยาเลยนะ
ทำไม
ถามแต่คลื่นนะ พัทยามีทั้งวัน
ใช่
ครับพร้อมไหมครับเรือพร้อมแล้วปล่อยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่หมดรอบนี้เลยครับเดี๋ยวจะเป็นรอบชิงอีกครับชิงที่3ชิงชนะเลิศประเภทขอทุกประเภทเลยครับ
ครับพี่ตุลครับ
ค่ะ
คลื่นอยู่กับคนมันก็ไม่ดีครับคลื่นไส้อาเจียนครับผม
อ๋อจะอยู่กับคนใช่ไหมคลื่นไส้อาเจียน
ครับอยู่กับคนครับนะ ไม่ดีเลย
ครับ
อยู่ทะเลไม่เป็นไร
นิ่งแล้วครับพี่น้อง
ทำไมคลื่นมันต้องอยู่ที่ทะเลอ่ะ
เอา
ผมก็ยังงง
ออก
ออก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 มาแล้วจ้า
มาแล้วจะมันออกยากออกเย็นเหมือนตั้งสาวท้องแรกแล้วไว้เที่ยวนี้มันคอดยากคอดเย็นกันอะไรขนาดนี้เทพธิดาไข่มุกจากจังหวัดเชียงรายดูที่ว่าในท้ายห่วงแดงเที่ยวที่ซัดเที่ยวที่ซัดยังไม่เปิดหัวตั้งหลังตั้งลำได้เอาแล้วก็คอยเปิดค่อยๆเปิดมาเท้าคุณศรีคุณพันเอาแล้วคนบ้านเดียวกันด้วยคนบ้านเดียวก็น้องเที่ยวด้วยว่ายังไงจะทำได้หรือไม่ได้สาวคุณศรีคุณพันตีบี้คู่กี้กันมาแบบนี้เอาแล้วว่าใครจะเข้าเส้นชัยก่อนกัน
ไม้พายน้ำสามถึงแข็งแรงกันเหลือเกินถึงแข็งแรงเหลือเกินพอมองท้องขวามองท้องขวาอ้าวมันได้เวลาฝึกซ้อมนี่หว่ามันได้เวลาฝึกซ้อมนี่หว่าเพราะฉะนั้นมีเท่าไหร่ใส่ไปเลยครับพี่ใส่ไปเลยครับพี่แหวนพี่ไม่ต้องน้องพี่ไม่ต้องน้องไม่ต้องกลัวใครไม่ต้องกลัวใครสวิงไปเลยเอาแล้วไว้ใส่กันแล้วหลอใส่กันแล้วตามคุณอีกพันตามคุณอีกพันใส่มาใส่มาใส่มาใส่ปุ๊บมาเอากันมาเอากันมาใครจะใครใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไปวะ
ว่าแล้ว100 เมตรสุดท้ายดูสิว่าดาวดูสิว่าสาวจากสุโขทัยครับในนามว่าธิดาคาเทพธิดาไข่มุกล่องน้ำแดงมากระโดดดูสิว่าจับแสงได้หรือไม่ได้จะแสงได้ไม่ได้ในเมื่อเท้าขุนศรีขุนพันเท้าขุนศรีขุนพันล่องน้ำกระเบือเริ่มจะชิงหนีแล้ว ปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อเทพธิดาไข่มุกบอกไม่ไหวซะแล้วปล่อยให้เท้าขุนศรีขุนพันเข้า
เส้นชัย
โอ้ย
The winner is ท้าวขุนศรีขุนพันคำแก้วสุริยา from Blue Zone 这轮的获胜者是ท้าวขุนศรีขุนพันแก้วสุริยา
ครับกรรมการตัดสิน ล่องน้ำน้ำเงินครับท้าวขุนศรีขุนพันธ์ครับคำแก้วสุริยาครับ ครับวอวังหินล่องน้ำแดง เทพธิดาไข่มุกล่องน้ำน้ำเงิน ครับชิงชนะเลิศครับประเภทขอ30ใบพาย เทพธนากรสาวสวยพัฒนยาล่องน้ำแดง ท้าวขุนศรีขุนพันธ์คำแก้วสุริยาครับล่องน้ำน้ำเงินครับ
เรือทั้งสองลำเข้า เทียบทุ่นแล้ว ครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับทีมงานสาวคอกินดา นะครับ วันนี้ นะครับทีมงานได้มานะครับดำเนินการในส่วนเรื่องเอกสาร และการรับค่าแรงจูงนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านรองวิรัตโตลานนท์ วันนี้แม่บ้านมานะครับ แล้วก็น้องแก๊ปเฮ้ยน้องก๊อฟ พร้อมกับครอบครัว นะครับมีสิ่งของมาฝากกับทีมผู้ภาคผู้บรรยาย ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณฝรั่งครับ
ท่านรองตายดูอยู่ที่บ้านนะครับขอบคุณมากครับ
ได้กินฝรั่งสาวคลองจินดาครับ
นะครับได้ข่าวว่า นะครับท่านรองตายป่วยเลยนะครับน้องแก๊ปดูดีๆนะลูกนะ
ครับ <laughs> ก็รักษาสุขภาพรอ
ออกออกออกมาแล้วจ้า
มาแล้วจะเที่ยวนี้เที่ยวเดียวม้วนเดียวจบเป็นการชิงที่สามประเภทก่อสองจะทำได้ไอ้ไปหนองก็เป็นกำลังใจให้กับท่านรองตายหรือว่าท่านรองวิรัตโปรลานนท์เจ้าของเรือสาวของจินดาให้หายป่วยไวๆนะครับน้องแก๊ปดูแลรักษาด้วยเอาหรือว่าเที่ยวนี้เทพธิดาไข่มุกจะทำได้ให้หรือไม่ได้จากจังหวัดเชียงรายล่องน้ำสีน้ำเงินวันนี้เที่ยวนี้ไอ้น้องมุกลงไปด้วยไอ้เที่ยวนี้น้องมุกตีกระจุยกระจายแต่ว่าจะทำได้หรือไม่ได้
ดูนะครับว่าผายน้ำเดียวเนี่ยมันหนุกอย่างนี้นะครับมันหนุกอย่างนี้นะครับพอทุกลำนั้นรู้ตัวครับว่าผายแพ้ไม่ได้ผายแพ้ไม่ได้เลยใส่กันเต็มที่เลยใส่กันเต็มที่ทั้งหัวทั้งท้ายเริ่มเปิดแล้วเริ่มเปิดแล้วเอาแล้วโว้ยเอาแล้วโว้ยอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาน้องมุกอัดแล้วน้องมุกอัดแล้วน้องมุกไม่ยอมแล้วน้องมุกไม่ยอมใส่เต็มที่น้องมุกใส่เต็มที่ไล่ตามขึ้นมาไล่ตามขึ้นมาจะทันไม่ทันเมื่อตอนนี้บอกแล้วนะบอกแล้วผายน้ำเดียวมันหนุกมันหนุกเว้ย
อ๋อ พายน้ำเดียวทันหรือไม่ทันบอวังหินจากนครราชสีมาราชสีมาอัดบี้ขึ้นมาเทพธิดาไข่มุกเทพธิดาไข่มุกเอาอันนี้ออกหรือเปล่าวอวังหินบี้เต็มที่แล้ว
ว่าแล้วดูสิว่า80เมตรสุดท้ายใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปพ่อแม่ผาเท่าไหร่ใส่ก็ไม่อยากแล้วในเมื่อเทพธิดาไข่มุกเริ่มจะฉีกหนีเริ่มจะฉีก
เอา
ได้ไม่ได้ในเมื่อบอกว่าหินจิกเข้า
เป็น
ใช่
ครับกับการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับเทพธิดาไข่มุกเป็นเรือชนะเทพธิดาไข่มุกเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ครับเที่ยวต่อไปเป็นการชิงชนะเลิศ30ใบพายขอ ล่องน้ำสีแดงเทพ